การใคร่ครวญโพธิปักขิยธรรมเนี่ยที่เราใคร่ครวญตั้งแต่สติปัฏฐานสมปัฏฐานที่ไล่ตามหมวดแต่ที่ฉันมาเรียงลำดับให้เป็นอินทรีย์สติปัฏฐานสมปัฏฐานอิทธิบาทพละโพชฌงค์อริยมรรคเนี่ยก็วิธีการก็คือในขณะที่เราลึกระลึกพุทธคุณนอบน้อมทำกิจกรรมต่างๆอันนี้แปลว่าเรากำลังบ่มอินทรีย์ดูสัตทินทรีย์ ศรัทธาเราดูความเพียรดูสติสมาธิปัญญาอินทรีย์กำลังอินทรีย์ภาวนามันกำลังเกิดเวลาเราพออินทรีย์ภาวนามีกำลังปุ๊บ ระลึกในอะไรเสร็จปุ๊บมันเป็นฐานไหนมันก็รู้มันเป็นกายเป็นเวทนาจิตหรือธรรมะในขณะที่ระลึกนี่แปลว่าสัมมาประธานทำกิจแล้วในการที่จะละบาปเก่าทุจริตเก่าใช่ไหมเป็นต้นในขณะที่สัมมาประธานเด่นขึ้นมาปุ๊บนี่ฉันทะแรงขึ้น วิริยะจิตตะปัญญาเพื่อให้เข้าถึงสมาธิทั้งหลายเป็นต้นเหล่านี้นะก็พละนี่ออกจากโกสัจฉากุศลออกจากอาสธิยะออกจากพุทธสติออกจากอุทธัจจะออกจากความหลงความไม่รู้สติสัมโพชฌงค์เด่นไว้เลย ธรรมวิจยะวิริยะปีติปัสสธิสมาธิอนาสายวิเวกอาศัยวิราคะอาศัยนิโรธาน้อมไปเพื่อสละเลยกลายเป็นสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะคือประกอบมรรคเลยทีนี้ที่จะเป็นศีลวิสุทธิจิตตวิสุทธิทิฏฐิวิสุทธิเป็นต้นแค่นี้ ก็นี่แหละเอาตรงนี้แหละมาบ่มใครควรตลอด อย่างนี้มั่นคงไหม